วัสดีค่ะ
เฮ้ยทำไมมันหลุดอ่ะ แม่ตัดให้เอากระเป๋าไปไว้
น้องไม้หันหน้ามาหน่อยบ๊ายบายน้องไม้หันหน้ามาหน่อยค่ะบ๊ายบาย
รองเท้าใครวะเฮ้ยเคสเหมือนแม่หนูเลย
เอาคุณครู สวัสดีค่ะ
นี่ สวยเชียวแต่ละคน
กับช่องรอยยิ้มแห่งความสุข
วันนี้นะคะก็จะพามารู้จักกับนางรำนะคะ นางรำตัวน้อยป.1 นะคะ แนะนำชื่อหน่อยค่ะ
น้องเนยค่ะ
น้องเนยนะคะ
น้องโยวาค่ะ
น้องโยวาค่ะ
น้องก้าวค่ะ
ไปค่ะ น้องกล้าวค่ะ
น้องสมัยค่ะ
น้องสมัย น้องอะไรนะคะ
น้องกอข้าวค่ะ
น้องกอข้าวค่ะ
นี่ใครรู้
ไปนี้ น้องอะไร
น้องแพรวาค่ะ
น้องแพรวา
น้องน้ำชาค่ะ
น้องน้ำชาค่ะ
ข้างล่างค่ะ น้องข้าวหอมค่ะ
น้องอะไรคะ น้องข้าวหอมน่ารักจังเลยค่ะ
น้องของขวัญ
น้องของขวัญนะคะ
ลูกพีชค่ะลูกพีช
เหลือคนนี้ชื่อน้องอะไรนะคะ
น้องน้ำฝนค่ะ
น้องน้ำฝนนะคะ
แล้วก็สมาธิดื้อค่ะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไงคนนี้มาใหม่ น้องอะไรนะ
น้องลูกพีชค่ะ
น้องลูกพีชค่ะ ฝากช่องหน่อยค่ะ 1 2 3 อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขค่ะ
บ๊ายบาย
โสดโสดโสดแม่คอยพูดตัวคนในไลน์อีพ่อคนกาแห่งให้พูดว่าโสดต่อคนในเฟซหนูปวดหัวคนขี่ตัวทั้งไลน์ทั้งเฟซมันน่าสมเพชบ่หัวหนูเป็นลูกผู้ใด